สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pook to Go วันนี้นะคะเรามา To Go กันที่อัมสเตอร์ดัมค่ะ ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ เช้านี้มี plan ว่าจะไปเดินออกกำลังกายกันที่สวนสาธารณะนะคะ รถบัสมาแล้วค่ะ แล้วเราขึ้นรถบัสกันเลยนะคะ ที่นี่ก็จะใช้การ์ดนะคะในการจ่าย จากนั้นก็ดูวิวเรื่อยๆนะคะ เพื่อมาถึงคือก่อนที่จะเดินเข้าไปที่สวนสาธารณะนะคะ เรามาดูวิวข้างทางกันก่อนค่ะ ชีวิตของคนที่นี่เขาก็จะใช้ชีวิตเรียบง่ายนะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้อาจจะเช้าไปหน่อยค่ะ ก็เลยทำให้ไม่มีใครออกมาเดินออกกำลังกายกันนะคะ ไปเดี๋ยวเราเดินชมวิวบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ไปดูบรรยากาศที่สวนสาธารณะกันเลยค่ะบรรยากาศในสวนนะคะ ตอนเช้าๆก็จะเงียบสงบนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลย แต่จริงๆเนี่ยหนาวมากเลยนะคะ บรรยากาศเห็นแดดอ่อนๆอย่างเงี้ยจริงๆหนาวค่ะ จะจะบอกเลย แต่เราก็พยายามที่จะเก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนให้ได้รับชมกันค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม Pook to Go ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่อง YouTube Pook to Go ด้วยนะ วันนี้ไปแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ